สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับมามีอีฟนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิป skincare routine ที่ห่างหายไปนานมากแบบมากเป็นปีๆแล้วมั้งก็วันนี้เดี๋ยวมาแชร์ skincare routine นะคะในแบบฉบับ Summer minimal ใช้จริงทุกตัวเวลาที่เราใช้อะไรอ่ะก็จะดูจากสภาพผิวเป็นหลักเนาะว่าอ่ะอย่างช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนใช่ไหมหน้ามันจะแบบมีความกร้านๆเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ดูไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะคะทุกคนลองนึกถึงผักผลไม้ในแบบช่วงหน้าร้อนอยู่ร้อนๆมันก็เหี่ยวเหี่ยวนึกออกปะแต่ถ้าเราจะทาอะไรที่มันชุ่มชื้นหนักๆอะไรเงี้ยก็ไม่โอเคอีกอีกอย่างก็คือสิวขึ้นง่ายมากทุกคนขึ้นจุ๊บขึ้นจิ๊บแบบเป็นเม็ดยุกยิกยุกยิกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเพราะว่าช่วงนี้มันมีนอนดึกนะคะนอนตีสองตีสามมาหลายวันแล้วจริงๆยังไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะทุกคนไม่อยากให้ทุกคนนอนดึกนะคะแต่ว่าเออมีความจำเป็น เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยมามีก็จะใช้อะไรที่มันแบบมินิมอลนะคะแล้วก็สบายผิวอ่ะอย่างตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงยี่สิบแล้วอะถึงเวลาที่มามีจะต้องเช็ดหน้า clean หน้าแล้วก็รีบไปอาบน้ำแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหกโมงเย็นจะต้องไปดูวิกเตอร์แม่ต้องจัดการตัวเองให้เสร็จก่อนโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ clean หน้าให้สะอาดก่อนเลยนะคะอะไรใดๆก็ไม่เท่ากับการล้างหน้าให้สะอาดทุกคนเดี๋ยวจะเริ่มจากเช็ดรอบดวงตานะคะมีก็จะใช้ตัว micellar ที่เขามี oil ผสมอยู่ด้วยนะเพราะว่าตัว oil เนี่ยมันจะละลายพวกคราบอายไลเนอร์ได้ดีนะคะแล้วก็ใช้กับสำลีของ Rii เบอร์ เก้าสิบสอง นะคะอยากแนะนำสำลีของ Rii มากทุกคนส่วนตัวใช้มาเองเกินสิบห่อแล้วนะคะแล้วก็เป็นตัวที่แบบ move on ไม่ได้เป็นสำลีที่เช็ดแล้วแบบนุ่มหน้ามากเช็ดรอบดวงตาก็ไม่เจ็บตัวสำลีของเขานะทุกคนดูดิมีความหนานุ่มฟูนะคะพื้นผิวตรงนี้ก็คือนุ่มดีมากและเขาเป็นสำลีไม่ฟอกสีค่ะก็จะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายนะคะและที่เห็นว่าเขามีจุดสีน้ำตาลเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเป็นจุดฝ้ายค่ะเช็ดแล้วเนี่ยไม่มีสะดุดนะคะแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนก็เขย่า micellar เข้ากันก่อนนะคะแล้วก็เทลงไปที่สำลีได้เลยแปะไว้อย่างนี้นะคะและทุกคนสังเกตอะไรไหมสำลีของเขาอะแผ่นใหญ่นะคะมันจะแผ่นใหญ่กว่าปกตินะเพราะฉะนั้นเวลาเช็ดแล้วเนี่ยก็ประหยัดจำนวนการใช้สำลีด้วย inner อย่างเงี้ยเราก็พับสำลีแบบพับครึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เช็ดด้านในอย่างนี้ได้เลยและด้วยความที่มันหนานุ่มมาทุกคนเราสามารถใช้อีกด้านหนึ่งได้เลยนะ ทาดาตาของเราสะอาดแล้วนะคะแล้วก็คิ้วค่ะทุกคนก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบเราต้องใส่ใจนิดนึงนะเพราะว่าเนี่ยเป็นสิวที่คิ้วหลายรอบมากเพราะว่าบางทีรีบไงแล้วก็เหมือนกับเช็ดพวกมาสคาร่าคิ้วอย่างเงี้ยไม่หมดแล้วก็เช็ดไปแล้วก็เช็ดย้อนมาด้วยนะคะแล้วมันมีก็จะใช้สำลีอีกหนึ่งแผ่นนะคะอันเนี้ยจะไว้เช็ดบริเวณผิวหน้าอันนี้ก็ใช้เป็นตัว micellar ธรรมดาและไม่ได้มี oil และนี่ทุกคนดูสำลีแผ่นใหญ่มากก็จะเช็ดเบาๆนะคะไม่ได้กดแรงนะเช็ดออกด้านข้างแบบนี้จากนั้นนะคะแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะแล้วก็เช็ดหน้าอีกฝั่งหนึ่ง แผ่นเดียวได้ทั่วหน้า แล้วก็อย่าลืมที่คอ เพราะว่าเราอ่ะก็ทากันแดดที่คอถูกปะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือสองแผ่นสองด้านทั้งรอบดวงตาริมฝีปากแล้วก็ผิวหน้าทุกคนคืออยากให้ลองสำลีเบอร์ เก้าสิบสอง ของ Rii เพราะว่าเราจะ feel ได้ถึงความแบบนุ่มนวลละมุนละไม คือมันแบบไม่ระคายเคืองผิวเลยอะต่อมาล้างหน้ากันนะคะ ก็จะใช้โฟมล้างหน้าของ Melano ซี ซี ตัวนี้ทุกคน อันเนี้ยเป็นโฟมที่แบบ ล้างเลยช่วยขจัดพวกสิวอุดตันนะคะ แล้วก็สิวเสี้ยนที่จมูกอะไรเงี้ย ใครที่มีปัญหาแบบสิวหัวดำนะ สิวอุดตันต่างๆก็คือลอง เพราะว่าเขาจะมีเอนไซม์นะคะ มันจะเข้าไปละลายพวกสิ่งอุดตันในรูขุมขนอะไรแบบเนี้ยทุกคน โอเค ล้างหน้าเสร็จแล้วช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ มันมีจะเช็ดโทนเนอร์ด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะต้องแบบเหมือนเคลียร์พวกสิ่งสกปรกอุดตันให้มันหมดจริงๆอะตัวนี้จะเป็นของ Sephora นะคะ Clarifying Toner ตัวนี้มี Niacinamide ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะมี zinc ด้วย ช่วยแบบคุมมันลดสิวอะไรพวกนี้นะคะ ผิวกระจ่างใส กระชับรูขุมขนอะแล้วก็เทใส่สำลี Rii เบอร์ เก้าสิบสอง ได้เลย แล้วก็เช็ดนะคะ จากจมูกหน้าแก้มปึ๊บออกไป แล้วทุกคนสังเกตอะไรไหมว่าสำลีของเขาอะเวลาเช็ดแล้วอะมันไม่เป็นขุยออกมาเลยนะ คือเขาทอดีมากอะเรียบร้อยค่ะทุกคน จากนั้นลงเซรั่มเลยนะคะ ก็ใช้เป็น Shiseido Ultimune ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรายัง move on ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเขาช่วยให้ผิวของเรามีความกระจ่างใสเปล่งปลั่ง เพราะว่าเขาจะมีเทคโนโลยีที่เข้าไปแบบเหมือนกระตุ้นระบบการไหลเวียนโลหิตอะแล้วรู้สึกว่าเออผิวของเราอะดูสุขภาพดี ดูแบบเออมีความเรียบเนียนชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนื้อเบามาก ใช้เป็นแบบ first serum หรือว่าใครที่รู้สึกว่ายังชุ่มชื้นไม่พอก็ทาเซรั่มตัวอื่นต่อได้นะ แต่ทุกคนเห็นอะไรไหมสำลีของเขาเนี่ยด้วยความที่เนื้อหนานุ่มนะคะ เราสามารถแยกออกมาเป็นแบบชั้นๆอย่างนี้ได้นะ ถามว่าแยกเพื่ออะไรนะคะ เราจะแยกออกมาเป็นมาสก์หน้าค่ะ ก็ถ้าอย่างวันไหนที่ไปเจอแดดมาอย่างเนี้ยเพิ่งกลับมาจากทะเลนะคะ ก็จะต้องมีการมาสก์หน้าสักนิดนึง ก็จะใช้ตัวน้ำตบนี่เลยทุกคน น้ำตบที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นของ Shiseido เหมือนกัน เป็นตัว Eudermine Activating Essence อ่ะพอตัว Essence น้ำตบของเราชุ่มสำลีแล้วนะคะ แล้วก็ ชึบ นี่แยกน้องออกมาแบบนี้เลย แล้วก็แตะ เอาไว้ที่หน้านะคะทุกคน เป็นมาสก์หน้าได้ และด้วยความที่เขาแผ่นใหญ่อะเนาะ ก็คือดีงามสบาย แยกอีก มันมีก็จะแยกออกมาเป็นสามชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็แปะไว้ นี่นะทุกคนสบายผิวมากเย็นฉ่ำนะคะ แล้วก็ตัว essence อันเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยช่วยผิวกระจ่างใส แล้วก็ช่วย clarifying นะคะ เหมือนแบบช่วยผลัดเซลล์ผิวอะไรแบบเนี้ย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตด้วยนะคะ ระหว่างที่มาสเราก็แบบ เออเอามือแบบตึ๊ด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 อย่างนี้ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนตบๆ แต่ว่าไม่ใช่ตบๆ เหมือนเอามือแบบนวดอย่างเงี้ย สบายผิวนะทุกคน ห้านาที สิบนาทีอย่างงี้ก็ได้ ถ้าลูกร้องก็อาจจะแค่ ห้า นาที แต่ถ้าลูกไม่ร้องก็ สิบนาทีไหวอยู่ชนะครบเวลานะคะ ก็แกะน้องออก แล้วเราก็จะตามด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะ ง่ายๆเลยใช้ของ Acne Aid moisturizing lotion อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเหมาะสำหรับผิวที่เป็นสิวนะคะ สิวอักเสบ สิวอุดตัน แล้วก็เนี่ยอยากได้ความชุ่มชื้นไปด้วย ใช้ได้เลยมีทั้ง glycolic acid นะคะ มี salicylic acid แล้วก็มี Acne Care Bio มอยเจอไรเซอร์บางๆอ่ะทุกคนช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะ เบาสบายผิวก็เหมาะกับช่วงหน้าร้อนอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนเอาดีแค่นี้อาจจะมีแบบลิปมันอีกอย่างหนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ หรือว่าถ้าวันไหนไม่ขี้เกียจแล้วก็อาจจะมี eye cream อีกสักนิดหนึ่ง ถ้าช่วงไหนที่มันเป็นสิวอุดตันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแต้มสิวด้วยนะ ช่วงนี้ใช้ของ Smooth E นะคะ ถ้าเป็นหลอดสีเขียวแบบเนี้ยจะเหมาะสำหรับสิวที่ไม่มีหัวนะอ้าว ใช้จะหมดบอกเลยว่าอย่าทาเยอะอย่าทาหนา เพราะว่ามันแสบ มันจะมีความแบบเออยุกยิกยุกยิกอะแต่ถามว่าหายไหมก็คือหายนะ มีความสะใจประมาณนึง จะทาเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราทาไปก่อนอะแล้วเราไปทาครีมเวลาทาครีมเราต้องเกลี่ยไปนู่นนี่นั่นใช่ป่ะ ไอตัวที่เราแต้มสิวไว้อะมันก็จะ spread ไปทั่วหน้าเรา โอเค เรียบร้อยนะคะ skincare routine ของมามีในช่วงนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยผิวอะมีความชุ่มชื้นนะคะ แต่ว่าไม่มันไม่เยิ้มแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักหน้านะคะ และที่สำคัญคือไม่อุดตัน ก็เชื่อว่าหลายคนนะคะต้องใช้สำลีใน routine อยู่แล้วแหละในการเช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าเนาะแนะนำสำลีของ Rii เบอร์ เก้าสิบสอง นะคะ เป็นสำลีที่อ่อนโยนจริงๆทุกคนเขาไม่ฟอกสีนะคะ แล้วก็เนื้อหนานุ่ม สามารถแบบซึมซับพวกของเหลวพวกอะไรอย่างนี้ได้ดีมากเลยนะเป็นสำลีที่คุณภาพดีจริงๆนะคะ ไปตามกันได้เลยทาง drugstore ทั่วๆไปนะคะร้านขายเครื่องสำอางนะหรือว่าจะทางออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยวมามีจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ติดกระดิ่งนะ แล้วก็ไปติดตามกันได้เลยทั้งใน Facebook Instagram แล้วก็ใน TikTok นะคะวันนี้มามีไปแล้ว บ๊ายบาย